เฮ้ยที่ฮุกใช่ไหม ไม่ลองดูดิ นี่ไง อ๋อที่มึงยิงกูตายใช่ไหม <laughs> อีนี่คือระเบิดเลือด Heal and reduce damage โอเค จริงเหรอ ยิงแม่งเลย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  เขาไปอยู่ตรงนู้นกันนี่นี่ไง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  นี่ไงมึงดึงมาเข้าใกล้ๆกูจะดึงตัวโน้นมันจะเหลือขีดเดียวเอง <laughs> กูไม่ได้ดึงมึงเข้ามา แล้วไม่ โอเค ว้า มานี่สิอยู่ใกล้ๆสิอยู่ใกล้ๆสิอยู่ใกล้ๆสิ อยู่ใกล้ๆสิอยู่ใกล้ๆสิอยู่ใกล้ๆสิ ลืมว่าไงอ่ะว่าไงอ่ะ มันยิงจาก แม่งเอ้ย เจ็บชิบหาย ดึงใครมาวะน่ะ ดึงเพื่อนมาเหรอ ยิงดิใส่หน้าไปดิ มันยิงได้แค่5 นัดเพราะฉะนั้นต้องแม่นๆ ยิงไปดิ ยิงไปดิ ยิงไปดิโอ้โห คลิกขวาคืออะไร อีกแล้วเหรอ <laughs> มึงอีกแล้วเหรอ โอ้โห มึงสับกูเลยลากมามึงซอยกูเลย อะไรวะน่า อ๋อมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ เป้าแม่งใหญ่เกินน้องพิกไม่ใช่ตัวพี่อะเป้าใหญ่ หมายถึงว่า โอ้ จะชนะไหมเนี่ย มึงยิงเหมือนที่เขายิงกูสิ อ๋อทีมเราทีมมันนี่หว่า ไม่มีอัวชนะเลย อ้าวงงเลย ตายเฉย ชนะเฉยหิวด้วยเป็นไง 1,700อ๋อว่ามายิงไม่แม่น เออ <laughs> เคยเห็นในคลิปอะด่านในเกนจิโคตรโหดเลย อุ้ย หุย คือมันไปยิงกันไหนวะ นี่ไง บอกก็เลย .A พี่ฮุกมาก่อนนะไอ้น้อง โอ้ย รอดตายไปนะยิงกระสุนผิดเนี่ยเสือกยิงระเบิดใส่มันเฉยเลย ยิงเศษเหล็กเฉยเลยน้องพิก ไม่รู้ฮะไม่รู้ไม่รู้ เปิดฮุกออโต้ไว้ เอาไม่มายึดจริงเหรอชนะเลยนะเว้ย อันติทำอะไรได้วะ อ๋อโอเค อุ้ยระเบิดไฟจำได้แล้วที่มันทำพี่ตายนี่หว่า โอ้โหเจ็บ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  เอาอีกแล้วมันบินอีกแล้วมันบินมาทางนี้แล้ว กินขนมก่อน โอ้โหส้นตีนทั้งนั้นเลย เอาไงดี ขนมหวานมา เอาอีกแล้วเหรอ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  เอาอีกแล้วเหรอฮะ <laughs> เหมือนเจอตัวที่ใช่ อีหลอกอ่ะ เหมือนตัวที่เจอที่ใช่ โอ้โอ้ขนมอยู่ไหน มันเจอตัวที่ใช่กับใจที่ชอบ แม่งยิงขึ้นฟ้านั่นแหละไอ้ห่า เหมือนเจอตัวที่ใช่ ไม่เอ็มว่ะ เหมือนเจอตัวที่ใช่ แหมเก็ตแล้ว มันอย่างมันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอตัวอะไรไปดูกันครับ